เสียงรองเท้าส้นเตี้ยดังเป็นจังหวะ บนพื้นหินอ่อนในบ้านหลังใหญ่ ยุพินก้มหน้าก้มตา เดินผ่านห้องโถงไปยังห้องครัว เธอทำงานที่นี่มานานกว่าสิบปี จนคุ้นเคยกับทุกซอกทุกมุมของบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี สิบปีที่ผ่านมา เธอทุ่มเทให้กับการทำงานรับใช้นายจ้างใจดี อย่างคุณภูวนาถและครอบครัวของเขา ยุพิน วันนี้คุณชาดาจะกลับมาจากอเมริกา เตรียมห้องให้เรียบร้อยด้วยนะ เสียงแม่บ้านใหญ่สั่งงานยุพิน เธอพยักหน้ารับ อย่างนอบน้อม เธอรู้ดีว่าคุณชาดาเป็นลูกชายคนเดียวของเจ้านาย เขาไปเรียนต่อที่อเมริกาตั้งแต่อายุสิบห้า และวันนี้จะกลับมาในวัยยี่สิบสามปี ยุพินไม่เคยเห็นหน้าเขามานานหลายปี แต่ได้ยินกิตติศัพท์ความเจ้าชู้และนิสัยเสเพลของเขามาบ้าง ขณะที่กำลังจัดเตรียมห้องนอน ยุพินหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูข้อความจากลูกสาว กุ้งนางส่งรูปชุดนักศึกษาใหม่มาอวด เธอกำลังเรียนปีหนึ่งที่วิทยาลัยในจังหวัด เธออาศัยอยู่กับตายายที่บ้านเกิด ยุพินยิ้มน้อยๆอย่างภาคภูมิใจ แม้จะต้องห่างลูกมาตั้งแต่ยังเล็ก แต่เธอก็พยายามส่งเสียให้ลูกได้เรียนสูงๆ ลูกสาวเรียนจบแล้วเหรอยุพิน เสียงทุ้มนุ่มของคุณภูวนาถดังขึ้นที่ประตู ยุพินสะดุ้งรีบเก็บโทรศัพท์ ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่สุภาพ ค่ะนาย กุ้งนางเพิ่งจะเข้าเรียนปีหนึ่งที่วิทยาลัยค่ะ ดีแล้ว ตั้งใจเรียนนะ คุณภูวนาถพยักหน้า ก่อนจะเดินจากไป ทิ้งให้ยุพินยืนนิ่งด้วยความซาบซึ้งใจ นายของเธอใจดีเสมอมา คอยถามไถ่ทุกสุขของลูกจ้างเป็นประจำ ยุพินถอนหายใจเบาๆ นึกถึงชีวิตที่ผ่านมา ตั้งแต่เธอ แต่งงานตั้งแต่อายุสิบหกกับผู้ชายที่รักกัน แต่พอมีลูกได้ไม่นาน เขาก็ทิ้งเธอไปมีเมียใหม่ ทิ้งให้เธอต้องเลี้ยงลูกตามลำพัง จนต้องเข้ามาทำงานในกรุงเทพ ฝากลูกไว้กับพ่อแม่ที่บ้านเกิด เสียงรถยนต์แล่นเข้ามาในบ้าน ดังขึ้น ยุพินรีบเดินไปที่หน้าต่าง เห็นรถเบนซ์สีดำคันหรูจอดสนิท ชายหนุ่มรูปร่างสูงในชุดสูทราคาแพงก้าวลงจากรถ ใบหน้าคมคายดูภูมิฐาน แต่แววตากลับดูเย็นชาอย่างประหลาด นั่นก็คือคุณชายชาดา ทายาทคนเดียวของบ้านหลังนี้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในยามค่ำคืน ยุพินรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดูด้วยความตกใจ เป็นเบอร์ของแม่ที่บ้าน หัวใจเต้นระรัว ด้วยว่ามีลางสังหรณ์ไม่ดี เธอกดรับสาย เสียงสะอื้นของแม่จากปลายสาย เล่าว่า พ่อได้เอาโฉนดของบ้านไปจำนองกับเจ้าหนี้นอกระบบ เพื่อเอาเงินไปเล่นการพนัน ยุพินนั่งทรุดตัวลงกับพื้น บ้านหลังนั้นเธอใช้เงินเก็บทั้งชีวิตผ่อนไว้ ให้พ่อกับแม่และลูกสาวได้อยู่ แต่ตอนนี้กำลังจะถูกยึด เงินเดือนที่ได้จากการเป็นแม่บ้าน ไม่มีทางที่จะไปไถ่ถอนบ้านราคาหลายแสนได้ในทันที ในคืนนั้นยุพินนอนไม่หลับ เธอกังวลว่าถ้าบ้านถูกยึด ลูกสาวจะอยู่ที่ไหน กุ้งนางกำลังเรียนอยู่ จะต้องลาออกกลางคันหรืออย่างไร ความคิดวนเวียนอยู่ในหัวจนรุ่งเช้า พอวันรุ่งขึ้น ขณะที่กำลังจัดโต๊ะอาหาร ยุพินก็สังเกตเห็นว่า คุณภูวนาถนั่งอยู่ที่โต๊ะเพียงลำพัง ไม่มีคุณชายชาดาที่ปกติจะตื่นเช้ามาทานข้าวด้วยกัน เธอรวบรวมความกล้า ตัดสินใจเดินเข้าไปหานายจ้าง นายคะ ดิฉันมีเรื่องจะขอคำปรึกษา จะขอความช่วยเหลือหน่อยนะคะ ยุพินคุกเข่าลงกับพื้น น้ำตาเอ่อคลอ คุณภูวนาถวางหนังสือในมือลง มองหน้าลูกจ้างคนสนิทด้วยความเป็นห่วง ยุพินเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ทั้งเรื่องที่พ่อติดการพนัน เอาบ้านไปจำนอง และตอนนี้ก็กำลังจะถูกยึด คุณภูวนาถถามสั้นๆว่า เงินเท่าไร เอ่อ หนึ่งล้านบาทค่ะ ยุพินตอบเสียงสั่น คุณภูวนาถพยักหน้า ลุกขึ้น เดินไปที่ห้องทำงาน สักพักก็กลับมาพร้อมเช็คใบหนึ่ง และบอกว่าเขาจะช่วยไถ่บ้านให้ และไม่ต้องใช้คืน ถือว่าเป็นรางวัลที่ทำงานด้วยกันมานาน ยุพินก้มลงกราบที่เท้าของนายจ้างด้วยความซาบซึ้งใจ น้ำตาก็ไหลไม่หยุด แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้ม อีกอย่างนะ ให้ลูกสาวย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วยกันเถอะ จะได้ไม่ต้องห่วง ฉันก็มีบ้านใหญ่โต มีห้องหับมากมาย ยุพินไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง นี่เป็นความใจดีที่เกินคาด เธอจะได้อยู่ใกล้ชิดกับลูกสาวเสียที หลังจากที่ต้องพลัดพรากมานาน แต่ในขณะที่ยุพินกำลังดีใจ เธอไม่ทันสังเกตเห็นเงาร่างของคุณชาดา ที่ยืนแอบฟังอยู่ข้างหลังประตู ดวงตาคมกริบจ้องมองมายังทิศทางของเธอ ริมฝีปากบางเฉียบ ยิ้มอย่างมีเล่ห์ใน ในคืนนั้นยุพินโทรหาลูกสาวด้วยความดีใจ เล่าเรื่องที่นายจ้างจะไถ่บ้านให้ และชวนให้กุ้งนางมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพ กุ้งนางตื่นเต้นดีใจที่จะได้อยู่กับแม่ รีบจัดกระเป๋าเตรียมจะย้ายมาทันที สองวันต่อมารถแท็กซี่คันหนึ่งก็แล่นเข้ามาจอดที่หน้าคฤหาสน์หลังนี้ หญิงสาวร่างบางในชุดนักศึกษาก้าวลงจากรถพร้อมกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ผมยาวสลวยสีดำปลิวไสวไปตามแรงลม ใบหน้าหวานละไม้คล้ายยุพินในวัยสาวดวงตากลมโตมองไปรอบๆอย่างตื่นตาตื่นใจ ขณะที่กุ้งนางกำลังยืนมองบ้านหลังใหญ่ตรงหน้า เสียงเครื่องยนต์รถสปอร์ตคันหนึ่งก็ดังขึ้น รถสีดำพุ่งมาจอดและก็เบรกกระทันหัน กุ้งนางสะดุ้งถอยหลังหลบ ประตูรถถูกเปิดออก ชายหนุ่มในชุดสุดราคาแพงก้าวลงมา แว่นตากันแดดสีดำถูกถอดออก เผยให้เห็นดวงตาคมที่จ้องมองมาที่เธออย่างสนใจ นี่คงเป็นลูกสาวป้ายุพินสินะ ยินดีต้อนรับบ้านของเรา เสียงทุ้มนุ่มเอ่ยขึ้น รอยยิ้มบางๆปรากฏที่มุมปากเล็กน้อย กุ้งนางยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ไม่ทันสังเกตเห็นประกายวิบวับในดวงตาของชายหนุ่มตรงหน้า ประกายที่บ่งบอกถึงความหมายอะไรบางอย่าง ที่จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโชคชะตาที่จะพลิกผัน สองสัปดาห์ผ่านไปนับตั้งแต่กุ้งนางย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหญ่หลังนี้ เธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แบ่งเวลาระหว่างการเรียนมาช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆทว่าความเงียบในความสงบในชีวิตของเธอกำลังจะพังลง เมื่อสายตาของคุณชาดาเริ่มจับจ้องมาที่เธอบ่อยครั้งขึ้น ชาดาสังเกตเห็นความงดงามที่ซ่อนอยู่ในตัวของกุ้งนาง ทั้งการวางตัว กิริยามารยาท และความกตัญญูที่มีต่อมารดา ยิ่งมองก็ยิ่งหลงไหล จนเขาเริ่มหาโอกาสเข้าใกล้เธอทุกวัน บางครั้งก็แกล้งเดินสวนในระเบียงทางเดิน บางครั้งก็จงใจอ่านหนังสือในสวนตรงที่เธอรดน้ำต้นไม้ กุ้งนางอึดอัดกับสายตาที่คอยจับจ้องเธอ และการปรากฏตัวบ่อยครั้งของชาดา เธอพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า แต่บ้านที่กว้างใหญ่กลับดูคับแคบลงไปทุกที ยิ่งหลบหน้า เขาก็ยิ่งตามติด จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาดักรอเธอที่สวนหลังบ้านในยามค่ำคืน ชาดารวบตัวเธอเข้าไปในซุ้มไม้เลื้อย กลิ่นน้ำหอมราคาแพงผสมกับกลิ่นแอลกอฮอล์อ่อนๆลอยมาเตะจมูกเธอ กุ้งนางพยายามจะผลักไส แต่แรงของเธอไม่อาจต้านทานแขนแกร่งที่รัดรอบเอวไว้ได้ ความหวาดกลัวแล่นปราดเข้าสู่หัวใจ เมื่อริมฝีปากอันร้อนเร่าของเขาประทับลงมาที่ริมฝีปากของเธอ เสียงฝีเท้าของคนเดินผ่านมาทำให้ชาดาผละออกทันที กุ้งนางรีบวิ่งหนีกลับเข้าไปในบ้านด้วยใบหน้าที่ชุ่มน้ำตา ในคืนนั้นเธอนอนไม่หลับ ภาพเหตุการณ์ในสวนยังวนเวียนอยู่ในหัวของเธอ ความกลัวและความสับสนเข้าครอบงำติดใจ ตั้งแต่นั้นมากุ้งนางพยายามหลบหน้าหลบตาชาดาอย่างสุดความสามารถ แต่เธอรู้ดีว่าไม่อาจหนีพ้นสายตาอันเร่าร้อนของเขาได้ตลอดไป ในขณะที่ชาดาก็ยิ่งหมกมุ่นกับความรู้สึกที่มีต่อเธอ ความรู้สึกที่เขาพยายามปฏิเสธว่ามันไม่ใช่แค่ความหลงใหล แต่มันเป็นความรักที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ ทว่าชนชั้นและสถานะที่ต่างกันเป็นเหมือนกำแพงสูงขวางกั้น จึงพยายามต่อต้านความรู้สึก กำแพงนั้นก็ยิ่งบางลงทุกที จนกระทั่งค่ำคืนหนึ่ง ความปรารถนาและแรงดึงดูด ระหว่างทั้งสองคนก็พาพวกเขาก้าวพาดไปไกลเกินกว่าจะหวนคืน คืนเดือนมืดในฤดูฝน ความเงียบเข้าปกคลุมคฤหาสน์หลังใหญ่ กุ้งนางนั่งซึมอยู่ในห้องนอนเล็กๆ ความทรงจำจากคืนก่อนยังคงหลอดหลอนจิตใจ ในคืนที่เธอพลาดพลั้งให้กับชาดา คืนที่เขาแอบพาเธอออกไปเที่ยวผับหรู แค่ไปเที่ยวเล่นนิดหน่อย ไม่มีใครรู้หรอก คำพูดของเขายังก้องอยู่ในหู กุ้งนางไม่เคยดื่มเหล้า แต่คืนนั้นชาดาคะยั้นคะยอให้เธอดื่มค็อกเทล จนเธอมึนงง ความทรงจำหลังจากนั้นเลือนลาง มีเพียงภาพบางส่วนที่จำได้ ห้องพักในโรงแรมหรู กลิ่นน้ำหอมของชาดา และความอ่อนแอของตัวเองที่ไม่อาจต้านทานเขาได้ เช้าวันต่อมา เธอตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องเพียงลำพัง มีเพียงกระดาษโน้ตสั้นๆจากชาดา ที่เขียนว่า ขอโทษที่ต้องไปก่อน มีประชุมเช้า ขณะที่เธออ่านข้อความซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความรู้สึกผิด ความอับอาย และความกลัวก็เข้าครอบงำจิตใจ เธอแอบย่องกลับเข้าบ้านตั้งแต่เช้าตรู่ก่อนที่ใครจะตื่น สองเดือนผ่านไปอาการคลื่นไส้อาเจียนทุกเช้าทำให้กุ้งนางเริ่มสงสัย เธอแอบไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจ ผลปรากฏว่าเป็นขีดสองขีด หัวใจของเธอแทบจะหยุดเต้น กุ้งนางรวบรวมความกล้าเข้าไปหาชาดาที่ห้องทำงาน คุณชายคะ หนูมีเรื่องต้องบอก ตอนนี้ฉันยุ่ง มีอะไรเราคุยทีหลังนะ แต่ว่ามันสำคัญมากนะคะ พอเถอะกุ้งนาง คืนนั้นมันก็แค่ความผิดพลาด เธออย่าคิดมากไปหน่อยเลย คำพูดเย็นชาของเขา เหมือนมีดแทงเข้ากลางใจ กุ้งนางวิ่งออกจากห้องด้วยความเจ็บปวด เธอตัดสินใจจะไม่บอกเรื่องนี้ให้ใครรู้ ในคืนนั้น กุ้งนางแอบเขียนจดหมายถึงยุพิน ในข้อความจดหมายเขียนว่า แม่คะ หนูขอโทษ หนูต้องกลับบ้าน หนูทำผิดพลาดครั้งใหญ่ แม่คงผิดหวังในตัวหนู แต่หนูสัญญาว่าจะดูแลตัวเองให้ดี จากนั้นเธอก็แอบย่องออกจากบ้านในยามดึก พร้อมกระเป๋าเสื้อผ้าใบเล็ก ขึ้นรถทัวร์กลับบ้านเกิด โดยไม่รู้เลยว่าสายตาคู่หนึ่ง แอบมองการจากไปของเธออยู่ ชาดายืนอยู่ที่ระเบียงชั้นสอง มองร่างบางที่กำลังเดินจากไป หัวใจบีบรัดด้วยความรู้สึกผิด และความเสียดาย แต่เขาก็ไม่อาจเรียกเธอกลับมาได้ เพราะความทะนงในศักดิ์ศรีและชนชั้นยังคงฝังแน่นในจิตใจ เขาไม่รู้เลยว่าการปล่อยให้เธอจากไปในคืนนั้น จะกลายเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต และเด็กน้อยในท้องของกุ้งนาง จะกลายเป็นสายใยที่ผูกพันพวกเขาไปตลอด ไม่ว่าจะพยายามตัดขาดเพียงใด แสงแดดร้อนแผดเผาไปทั่วท้องทุ่ง กุ้งนางนั่งซึมอยู่ในบ้านไม้หลังหนึ่ง มือบางลูบท้องที่นูนขึ้นเล็กน้อย สามเดือนผ่านไปนับตั้งแต่เธอหนีจากกรุงเทพ ชาวบ้านเริ่มซุบซิบนินทาถึงท้องที่โตขึ้นทุกวัน เสียงยายของเธอถอนหายใจอย่างหนัก มองหลานสาวด้วยความเป็นห่วง กุ้งนางได้แต่ก้มหน้านิ่ง น้ำตาไหลพรางพรู เธอไม่กล้าบอกความจริง เรื่องพ่อของเด็กในท้อง ได้แต่เก็บความเจ็บปวดไว้คนเดียว วิชัย หนุ่มลูกกำนันประจำหมู่บ้าน แอบชอบกุ้งนางมาตั้งแต่เด็ก เขามักจะแวะเวียนมาที่บ้าน พร้อมข้าวของเครื่องใช้ ผักสดและผลไม้จากสวน ความหวังดีของเขาทำให้กุ้งนางรู้สึกอบอุ่นใจ ท่ามกลางความทุกข์ ให้ผมช่วยดูแลกุ้งนางกับลูกนะ ผมจะรับเป็นพ่อให้เด็กเอง แต่ก่อนที่กุ้งนางจะได้ตอบอะไรหรือปฏิเสธ เสียงรถยนต์คันหรูก็แล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ชาดาในชุดสูทก้าวลงจากรถ ดวงตาคมกริบจ้องมองมาที่เธอ บอกให้เธอกลับกรุงเทพกับเขา กุ้งนางส่ายหน้า ถอยหลังไปหลบอยู่ที่หลังวิชัย บอกว่าเธอไม่ไป ความเงียบอึดอัดเข้าปกคลุมบรรยากาศ ก่อนที่ชาดาจะหันไปมองวิชัยด้วยสายตาที่เย็นเฉียบ แล้วเดินไปขึ้นรถ แล้วก็จากไป ทิ้งให้กุ้งนางยืนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว นับจากนั้น ชาดาก็มาที่บ้านนี้ทุกสัปดาห์ แต่กุ้งนางปฏิเสธที่จะพบเขาทุกครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอแอบได้ยินเสียงเขาคุยกับวิชัยที่หน้าบ้าน คุณรู้ใช่ไหม ว่าเด็กในท้องเป็นลูกของผม อย่ามายุ่งกับครอบครัวของผม น้ำเสียงของชาดาเย็นชา กุ้งนางทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลรินไม่หยุด ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย แต่เธอก็ไม่พร้อมจะกลับไปเผชิญหน้ากับชีวิตในกรุงเทพ และครอบครัวของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหัวใจที่แตกสลายของตัวเอง ทุกวันที่ผ่านไป ท้องของกุ้งนางก็ยิ่งโตขึ้น พร้อมๆกับความทุกข์ที่สะสมใจ เธอไม่รู้ว่าจะเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอนนี้อย่างไร มีเพียงความรักที่มีต่อลูกในท้องที่ทำให้เธอมีกำลังใจต่อสู้ต่อไป เสียงฝนกระหน่ำลงมาไม่หยุดในยามค่ำคืนที่กรุงเทพ ชาดานั่งดื่มสุราอยู่คนเดียวในห้องทำงาน ภาพใบหน้ากุ้งนางที่เปียกน้ำตายังคงติดตาเขา ความรู้สึกผิดและความทรมาน เริ่มกัดกินในใจทีละน้อย จนในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหว ชาดาขับรถฝ่าสายฝนไปที่บ้าน เดินตรงไปที่ห้องนั่งเล่น ซึ่งภูวนาถกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ กลิ่นเหล้าที่ติดตัวทำให้ภูวนาถเงยหน้าขึ้นมองด้วยความไม่พอใจ นี่มันเรื่องอะไรกันลูก ผมทำผิดพลาดไปแล้วกับพ่อ กุ้งนางท้องกับผม ชาดาทรุดตัวลงคุกเข่า ความเงียบและความอึดอัดปกคลุมไปทั่วห้อง ยุพินที่ยืนอยู่ในครัวได้ยินทุกอย่าง ถาดน้ำชาในมือหล่นกระแทกพื้น เสียงแก้วแตกดังสนั่น เธอวิ่งเข้ามาในห้องด้วยความตกใจ ภูวนาถลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้ใบหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ เขาตวัดมือตบหน้าลูกชายเต็มแรงเสียงดังสนั่น ก่อนจะตะคอกใส่ด้วยความผิดหวัง แกทำอย่างนี้ได้ยังไง ฮะ ชาดา ชายหนุ่มยอมรับการลงโทษโดยไม่โต้ตอบ เขารู้ดีว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นผิดมหันต์ ยุพินทรุดตัวลงกับพื้นร้องไห้โฮออกมา ลูกสาวที่เธอภาคภูมิใจต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ ภูวนาถตัดสินใจลงโทษชาดา ด้วยการตัดขาดทางการเงินทั้งหมด ยึดบัตรเครดิตคอนโดและรถยนต์ทุกคัน จนกว่าเขาจะสำนึกผิดและเป็นผู้ใหญ่ที่พอจะรับผิดชอบการกระทำของตัวเองได้ ชาดาได้ย้ายออกจากบ้านในคืนนั้นเอง เขาเช่าห้องเล็กๆในตึกแถวเก่าๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่จากศูนย์ ด้วยการเก็บเงินเพียงน้อยนิด ทุกเช้า เขาจะตื่นแต่เช้าไปทำงาน รับงานทุกอย่างที่พอจะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ปรึกษาธุรกิจ หรืองานพาร์ทไทม์ทั่วไป ในกลางดึกคืนหนึ่ง หลังจากทำงานจนเหนื่อยล้า ชาดานั่งมองรูปถ่ายของกุ้งนางที่แอบถ่ายไว้ตอนเธออยู่ที่บ้าน น้ำตาก็ไหลรินไม่หยุด เขาสัญญากับตัวเองว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ เพื่อที่จะได้กลับไปรับผิดชอบเธอและลูกในท้องอย่างสมศักดิ์ศรี วันเวลาผ่านไป ชายหนุ่มก็ทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มสร้างธุรกิจเล็กๆของตัวเอง ค่อยๆเรียนรู้การใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อ และรู้จักคุณค่าของเงินที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง ความทะนงในศักดิ์ศรีและชนชั้นค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความปรารถนาที่จะได้กลับไปดูแลคนที่เขารักอย่างแท้จริง หกเดือนผ่านไป ชาดาก็สร้างเนื้อสร้างตัว มีกิจการเป็นของตัวเอง แม้จะไม่ใหญ่โตเทียบเท่าบริษัทของบิดา แต่ก็มั่นคงพอที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้ เขาเฝ้าติดตามข่าวคราวของกุ้งนาง ผ่านทางยุพิน ได้รู้ว่าท้องของกุ้งนางโตขึ้นเรื่อยๆ และสุขภาพแข็งแรงดี วันหนึ่ง ชาดาได้ตัดสินใจ ขับรถคันเล็กที่เพิ่งจะผ่อนใหม่ๆ ไปที่ชัยนาท เขาแต่งตัวเรียบง่าย ไม่มีนาฬิกาหรู หรือเครื่องประดับราคาแพงเหมือนแต่ก่อน ในมือถือถุงผลไม้ และของใช้จำเป็นสำหรับคนท้อง บ้านไม้หลังเก่าๆยังคงเงียบสงบ เหมือนทุกครั้งที่เขาแอบมาเฝ้าดูอยู่ห่างๆ กุ้งนางกำลังนั่งพักผ่อนที่ระเบียง ท้องที่โนนใหญ่ขึ้น ทำให้เธอเคลื่อนไหวได้ไม่สะดวกนัก ชาดารู้สึกเจ็บปวดในใจที่เห็นเธอต้องทนลำบากเพียงลำพัง เมื่อกุ้งนางเห็นเขา เธอก็ลุกขึ้นจะเดินหนีเข้าบ้าน แต่ชาดานั้นรีบเอ่ยขึ้น ผมไม่ได้มาบังคับอะไร แค่อยากมาดูว่า คุณกับลูกสบายดีหรือเปล่า น้ำเสียงและแววตาของเขาเปลี่ยนไปไม่มีความเย่อหยิ่งหรือทะนงตัวเหมือนแต่ก่อน กุ้งนางชะงัก หันมามองชายหนุ่มที่ยืนอยู่อย่างสำรวม เสื้อผ้าธรรมดาท่าทางอ่อนน้อม และรอยคล้ำใต้ตาที่บ่งบอกถึงความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก ชาดาวางของที่เตรียมมาไว้ที่ระเบียงบ้านแล้วค่อยๆถอยไป เขาไม่ได้พยายามเข้าใกล้หรือบังคับขู่เข็ญเหมือนครั้งก่อนๆทุกการกระทำของเขาแสดงให้เห็นถึงความเคารพในการตัดสินใจของเธอ นับจากนั้นชาดาก็มาเยี่ยมทุกอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งอย่างสม่ำเสมอเขามักจะนั่งอยู่ที่ม้านั่งหน้าบ้านคอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ผ่านทางยายของกุ้งนางบางครั้งก็นำอาหารบำรุงครรภ์และของใช้จำเป็นมาฝาก กุ้งนางแอบมองการเปลี่ยนแปลงของเขาอยู่ห่างๆเห็นว่าเขากลายเป็นคนละคนกับชายหนุ่มเจ้าสำราญ ที่เธอเคยรู้จัก เธอเริ่มรู้สึกถึงความจริงใจในการกระทำของเขาแม้จะไม่กล้าเปิดใจรับเต็มที่ก็ตาม ความพยายามของชาดา ทำลายกำแพงน้ำแข็งในใจของกุ้งนางลงทีละน้อยจนกระทั่งวันหนึ่งเธอยอมออกมานั่งที่ระเบียงบ้านพร้อมกับเขาทั้งสองนั่งเงียบๆมองพระอาทิตย์ตกดินปล่อยให้ความรู้สึกที่มีต่อกันค่อยๆซึมซับผ่านความเงียบอันอบอุ่นนั้น เสียงร้องไห้ของทารกดังก้องในห้องคลอดของโรงพยาบาลของจังหวัด กุ้งนางนอนเหนื่อยอ่อนอยู่บนเตียงเหงื่อท่วมใบหน้าแต่รอยยิ้มบางๆปรากฏที่มุมปากเมื่อพยาบาลอุ้มห่อผ้าสีขาวมาวางที่อ้อมแขนของเธอ ทารกน้อยหน้าตาน่ารักผิวขาวอมชมพูจมูกโด่งเป็นสันเหมือนชาดาดวงตากลมโตเหมือนกุ้งนางเธอมองลูกสาวด้วยความรักและความปลื้มปิติตั้งชื่อว่าดวงฤดีเพราะเด็กน้อยเป็นดั่งดวงใจที่ทำให้เธอมีกำลังใจต่อสู้ชีวิต ที่หน้าห้องคลอด ชาดาเดินวนไปวนมาด้วยความกังวล เขารีบขับรถมาจากกรุงเทพทันทีที่ได้รับโทรศัพท์จากยายว่ากุ้งนางเจ็บท้องมาก แม้จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในห้องคลอดแต่เขาก็ไม่ยอมไปไหนรอจนกว่าจะได้เห็นหน้าลูก หลังคลอด กุ้งนางก็พักฟื้นที่โรงพยาบาล สองสาม วันชาดาขออนุญาตลางานมาเฝ้าเธอทุกวันคอยช่วยเหลือดูแล ไม่ว่าจะเป็นการอุ้มลูกให้แม่ได้พักผ่อนหรือวิ่งหาของกินเพื่อให้กุ้งนางได้ทานอาหารดีๆยามค่ำคืน เมื่อหนูน้อยหลับ ชาดาก็มักจะนั่งเฝ้าเปลนอนของลูก มองใบหน้าน้อยๆที่กำลังหลับสนิทหัวใจพองโตด้วยความรักและความภาคภูมิใจ เขาสัญญากับตัวเองว่าจะเป็นพ่อที่ดีจะไม่ให้ลูกต้องอับอายเพราะการกระทำของเขาอีก วันที่กุ้งนางออกจากโรงพยาบาล ชาดาก็พาแม่ลูกกลับบ้านที่ชัยนาท เขาซื้อของใช้สำหรับเด็กอ่อนมามากมาย ทั้งเสื้อผ้า ผ้าอ้อม นม และอุปกรณ์จำเป็นต่างๆ จัดวางไว้ในห้องอย่างเป็นระเบียบ ทุกสุดสัปดาห์ ชายหนุ่มก็จะแวะมาหาเธอที่บ้าน นำขนมและของใช้มาฝากทุกครั้ง ความรักที่มีต่อลูกค่อยๆหล่อหลอมให้ชาดา เป็นคนละคนจากชายหนุ่มเจ้าสำราญ กลายเป็นพ่อที่มีความรับผิดชอบ จากคนที่เคยใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย กลายเป็นคนที่รู้จักเก็บออมเพื่ออนาคตของลูก การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้กุ้งนางเริ่มมองเขาด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น บ้านหลังใหญ่ในกรุงเทพยังคงสง่างามเหมือนเดิม แต่ความเงียบเหงาเริ่มครอบงำจิตใจของภูวนาถ เขานั่งอยู่ในห้องทำงาน มองดูรูปถ่ายครอบครัวบนโต๊ะ มองลูกชายในชุดครุยรับปริญญา ชวนให้เขาคิดถึงอดีต ยุพินยกน้ำชาเข้ามาเสิร์ฟเหมือนทุกวัน แต่วันนี้ภูวนาถเอ่ยขึ้นเบาๆว่า ลูกสาวเป็นยังไงบ้างล่ะ แม่ยุพิน กุ้งนางกับหลานสบายดีค่ะ คุณชาดาดูแลเธออย่างดี เฮ้ย ภูวนาถถอนหายใจยาว เขาได้ยินว่าลูกชายทำธุรกิจเล็กๆ จนตั้งตัวได้ ทุกสุดสัปดาห์จะขับรถไปเยี่ยมลูกและหลานที่ชัยนาทไม่เคยขาด ความรับผิดชอบที่แสดงออกทำให้เขาคิดได้ว่า ถึงเวลาแล้วที่จะให้อภัยลูก ในคืนนั้น ภูวนาถจึงได้โทรหาลูกชาย พรุ่งนี้พาครอบครัวกลับมาบ้านเถอะลูก พ่อคิดถึงหลานน่ะ อยากเจอหน้าเขา จริงเหรอครับพ่อ ได้ครับพ่อ ขอบคุณมากนะครับ ชาดาดีใจมาก รีบบอกเรื่องนี้กับภรรยาทันที และในเช้าวันต่อมา รถยนต์คันเล็กก็แล่นเข้ามาจอดในบ้าน กุ้งนางอุ้มดวงฤดีลงจากรถอย่างประมาเด็กน้อยวัยหนึ่งขวบกว่าชะเง้อมองบ้านหลังใหญ่ด้วยความสงสัย ภูวนาถรีบเดินออกมาต้อนรับ ดวงตาเป็นประกายเมื่อเห็นหลานสาวตัวน้อย ภูวนาถอุ้มหลานขึ้นมาสวมกอดน้ำตาคลอเบ้า ยุพินมองภาพตรงหน้าด้วยความปลื้มปิติ ความทุกข์ที่แบกรับมานานเริ่มคลายลง เมื่อเห็นว่าทุกคนให้อภัยกันแล้ว ดวงฤดีในชุดไทยจิ๋วสีชมพูอ่อน วิ่งเล่นอย่างร่าเริง กระเช้าดอกไม้ในมือน้อยๆส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่ว ภูวนาถอุ้มหลานสาวขึ้นมานั่งตัก มองพิธีแต่งงานของลูกชายด้วยความปลาบปลื้ม ยุพินยืนอยู่ข้างลูกสาว น้ำตาแห่งความสุขก็ไหลนอง นึกย้อนถึงวันแรกที่เข้ามาทำงานในบ้านหลังนี้ เธอไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งลูกสาวของเธอจะได้เป็นลูกสะใภ้ของนายจ้างที่เธอเคารพรัก หลังพิธีแต่งงาน งานเลี้ยงเล็กๆก็ถูกจัดขึ้นในสวนหลังบ้าน มีเพียงญาติสนิทและเพื่อนสนิท ดวงฤดีวิ่งเล่นกับเด็กๆในงาน เสียงหัวเราะดังไปทั่ว ชาดาดึงกุ้งนางเข้ามาสวมกอด และจูบเบาๆที่หน้าผากของเธออย่างทนุถนอม ขอบคุณที่ให้โอกาสผมนะกุ้งนาง ฉันก็ขอบคุณคุณด้วยค่ะ ที่เข้าใจฉัน และยอมเปลี่ยนเพื่อฉัน กุ้งนาง ซบหน้าลงที่อกกว้างของสามี รู้สึกถึงการเต้นของหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน เธอไม่เคยคิดว่าความเจ็บปวดในอดีต จะกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้ทั้งคู่เติบโต และเข้าใจในความรักที่แท้จริง ในยามค่ำคืน ดวงจันทร์เต็มดวงลอยเด่นอยู่บนฟ้า ส่องแสงนวลให้กับครอบครัวที่กำลังนั่งพักผ่อนอยู่ที่ศาลาริมสระ ภูวนาถเล่านิทานให้หลานสาวฟัง ยุพินก็ถักไหมพรมอยู่ข้างๆ ชาดาและกุ้งนางนั่งเอนหลังบนเก้าอี้ชิงช้า มองภาพตรงหน้าที่อบอุ่นเหลือเกิน ความรักที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ฐานะหรือชนชั้น แต่วัดกันที่หัวใจที่พร้อมจะให้อภัย เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน จบบริบูรณ์